สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ มาพ้อกันยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ ทุ่มกว่าแล้วจ้ะ อยากกินไหมคะ พ่อใหญ่ซื้อปลาแซลมอนมาให้ตีเนาะจ้ะ ตีก็เลยมายำเนาะจ้ะเนาะ ยำปลาแซลมอน ตำปลาแซลมอนจ้ะ กินกับผักสลัดเฮา ผักสลัดก็มีผักสลัดรวมเนาะจ้ะ แครอทหน่อยหนึ่งนะคะ กับผักสลัดอันนี้เนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ กินนำกันยามมื้อแลงจ้ะ เปรี้ยวปากพี่น้อง เปรี้ยวปาก ตีจะห่อจ้ะ ห่อคือห่อเมี่ยงเนาะ เล็กน้อย เอามันดุดนอนละจ้ะ แต่อ้ายกลัวเป็นหิวข้าว อยากกินนม มาจ้ะ มา ห่อเลยค่ะ ก็สิเป็นมืดๆ เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามาค่ำเนาะค่ะเนาะ อากาศข้างนอกก็ค่ำมืดแล้วจ้ะ มาค่ะ เดี๋ยวย้อนกันค่ะพี่น้อง มา ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ปลาแซลมอนนี่กินดิบได้เนาะค่ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดสำหรับกินซาชิมิเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะ ช่วงนี้ตีก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะ แต่มันลงก็ลงเป็นคลิปสั้นๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าตีจะเป็นหยังพี่น้อง ช่วงนี้ตีก็สินอน กลางคืนจะบ่นอนนะคะ นอนบ่หลับเนาะ นอนบ่หลับ จะมานอนยามมื้อเช้าเนาะค่ะ หลังจากที่ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วก็ตีก็จะมานอนเนาะ เป็นมาประมาณหลายมื้อแล้วจ้ะ 4-5 มื้อ 6 มื้อละ เนื้อหวานๆ จ้ะ หวานแล้วก็มันนำ ยามคืนบ่หลับบ่นอนนะคะ ยามเช้าง่วงนอนก็เลยแบบบ่ได้เฮ็ดคลิป ยามมื้อเช้าบ่ได้ไปหาเฮ็ดคลิปนะจ๊ะ คาแต่นอนพี่น้องเอ้ย จักเป็นจั่งใด พ่อใหญ่ตี พ่อใหญ่บอกให้กินวิตามินดี ตีก็บ่ทันได้กินอยู่จ้ะ ยามคืนนี่เป็นตาแบบตาแข็งเลยค่ะ ตี 1 ตี 2 นี่ค่ะ พาลูกเขานอนแล้ว ตี 1 ตี 2 นี่ ตียังนอนบ่หลับอยู่เด้ ก็เลยว่ามื้อนี้ว่า เว้ากับผู้ใหญ่ว่า ที่สิกินยานอนหลับนะคะ กินยานอนหลับ เพราะมื้ออื่นสิไปเฮ็ดธุระแต่เช้า สิไปตัดแว่นตานะคะ แว่นสายตาเนาะ ก็เลยว่าสิกินยานอนหลับคืนนี้ แล้วก็ยามมื้อเช้าสิได้ตื่นเวลาปกติจั่งซี้ค่ะ เป็นคนสายตาสั้นพี่น้อง ผักก็มีบ่หลายแล้วจ้ะ โอ้ย โดดดองๆ เลย เอาไหมลูก กินบ่ เอากุดเป็นแนว หูอื้อ สมัยติดท้อง ท้องอมันดุดเนาะ กินทุกมื้อค่ะ ของดิบๆ นี่ ปลาแซลมอนดิบๆ นี่จ้ะ แต่ท้องโอกุดอยากกินหลนปลาแดก ท้องโอกุดอยากกินหลนปลาแดก ท้องอมันดุดกินอาหารฝรั่งกับกินอันนี้ค่ะ ปลาแซลมอนดิบนี่แหละ พี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะ เนื้อมันจะหวานๆ เนาะ เข้ากับเครื่องปลาร้าบัดนี้เนี่ย ส้มตำเนาะ แซ่บแฮงจ้ะ เผ็ดแล้วจ้ะ เผ็ดแล้ว ที่สิเอาอันนี้ไปใส่กันค่ะ เป็นยำสลัดไปเลย พี่สาวตีเพิ่นกลับบ้านเนาะ <coughs> กลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ ไปเที่ยวนะคะ เห็นเพิ่นลงคลิป เอ้ย เห็นเพิ่นลงอันในเฟซบุ๊ก อิจฉาว่าซั่น เพิ่นได้ไปกิน ได้ไปเที่ยว ได้ไปเล่น ไปหาพ่อหาแม่เนาะ เป็นตามีความสุข ตีก็จักยามใดสิได้กลับพี่น้องเอ้ย พอเรามันคุยกัน
Jeg kan se halvveis full
ปรากฏแล้วตำแจ่วอันกะปิมาให้ตีจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังตีจะทอดผักกูด ชุบแป้งทอดนะคะ ชุบแป้ง ชุบไข่ทอดนะคะ ผักกูดเนาะ กินกับแซ่บขนาด เข้ากันคักค่ะ บ่
Salat.
สลัด กินบ่สลัด ฮะ นี่ไง มันเผ็ดลูก
Det er sånn salat som ikke er pett.
เดี๋ยวมาทำให้ อยากลองกินสลัด เห็นน้องกินสลัด แล้วมันโดดมากินสลัดด้วยจ้ะ อ่ะ ไม่เผ็ด กินดูสิ ชกลมป้าสิ เป็นคานินนะ <laughs> บ่เอาละจ้ะ You can eat. ไปสเปนสนุกไหม บอกลุงป้าสิสนุกไหม ฮะ ไม่เอาเหรอ
Den her var så god. Jeg liker bare den som er på McDonald's.
อ๋อ เอาไว้ นี่สมัครแกสลัด มากินสลัดแก้วจ้ะ อันนี้มันจะมีแบบ รสชาติมันจะขมจักหน่อยเนาะ แต่สลัดแก้วมันจะไม่ค่อยขม <laughs> สมัครแกสลัด <laughs> มากินสลัดแก้ว สลัดแก้วมันค่อยบ่ มันจะฉ่ำน้ำนะจ๊ะ มันจะบ่อันนั้นเนาะ อันนี้มันจะมีแบบรสชาติแบบขมจักหน่อยจ้ะ
Men jeg liker bedre. Det er kanskje jeg er vant.
Crispy.
Jeg vil ikke ha sånn crispy.
Det er skitt.
Baguette.
Baguette. Ja. Kan du ta ut av den som er i sekken?
แซ่บจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
I morgen.
Ja.
อยู่นอร์เวย์นะคะมันจะมีแหล่ง อยู่ๆโทรศัพท์ตีกันดับไปไหมจ๊ะ นอร์เวย์นะคะมันจะมีแหล่ง เพาะปลาแซลมอนเลี้ยงปลาแซลมอนเนาะ อยู่บ้านตีกำลังสร้างนะคะสร้างไอ้โรงงานเนาะจ๊ะเนาะปี2ปีก็คงจะได้ เอามาเลี้ยงคือกันค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเพิ่นสมัครคนงานนะคะแล้วจะไปสมัครเนาะ
Det
เลี้ยงปลา
Men
อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ
det var heller som kjøkkenet.
Hæ?
Det var det som kjøkkenet, men
ตรงทางเข้าหมู่บ้าน
det var sånn små hull på den, tror jeg.
ใกล้ๆบ้านตีปั่น จักรยานไปก็ได้เนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจะลองไปสมัครถิ่มไว้เนาะจ๊ะ
Ja, den er frøst. Det har vært blitt så kald.
เพื่อได้เฮ็ดอันนั้นอัน นี้นำเขา
Og det
Hæ? Jeg må hive. Man kan tåle ikke frys.
Ok. Det funker ikke, altså.
Nei, nå
เมื่อกี้พ่อให
Sånn som jeg bruker.
ญ่มาซิม
Ok, jeg bare henter det.
ปลาแซลมอนนำแต่ว่าตีบ่ได้ถ่ายแล้วจ้ะ
Jeg har så jeg må bare ta med ro. Jeg har.
Ah, ok.
Jeg må gjemme dem. Det var her.
ว่าเพิ่นกินปลาแซลมอนเนี่ย
Må ikke
กินไหนก็บ่เบื่อจ้ะ
Der nå.
ได้ทุกมื้อ ดูดีได้พี่น้อง มักคัก มักคักมักแน่
Hva er det?
Jeg må gjemme dem, sjø.
แล้วแต่เครื่องจ้ะ
Jeg må ha en lenke sånn.
แล้วแต่เครื่องกับสลัด ตอนปลาแซลมอนหมดละ จะพี่น้องคลิปนี้ตีกับขอตัวลาไปก่อนนะคะน้องพรคลิปหน้าจ้าพาพี่น้องมาหยั่วๆยังมาแลนำกันจ้ะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะไปลงยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันก็จะโหลดคืนนี้นะคะ ก็สิไปโหลดลงยามมื้อเช้าพี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
Ok.
บ๊ายบาย